กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดงานเปิดตัวหนังสือ แนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 Thai Textiles Trend Book Spring and Summer 2023 ค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 Thai Textiles Trend Book Spring Summer 2023 และการเสวนาวิชาการการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2565 พร้อมจัดแสดงนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยค่ะ
หนังสือเล่มนี้สิ่งที่จะยังประโยชน์ให้กับประชาชนก็คือเป็นประโยชน์ต่อราษฎรที่ทอผ้านะครับนำความรู้สมัยใหม่นะครับไปผสมผสานกับความรู้แบบเก่าทำให้เกิดผลิตภัณฑ์แบบใหม่มากยิ่งขึ้น
สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการใช้ ของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด การใช้ ของจากธรรมชาติหรือสีธรรมชาติเนี่ยจะช่วยให้เกิดผลในระยะยาวครับผม
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดทำหนังสือ Thai Textile Trend Book เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทยและเทรนด์แฟชั่นระดับโลก เพื่อเสนอแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย รวมถึงการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบ ช่างทอผ้า ชุมชน และผู้ประกอบการอาชีพทุกสาขา โดยหนังสือ Thai Textile Trend Book Spring Summer 2023 เล่มล่าสุด นำเสนอแนวคิดวัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย การเคลื่อนที่ทางวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนเอกลักษณ์ของแต่ละถิ่นฐานบนผืนผ้า ซึ่งได้แรงบันดาลใจของบรรยากาศฤดูร้อนของไทยค่ะ